ที่นี่เป็นที่ลับนะครับ ซึ่งมันถูกปิดร้าง หน้าผา สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ ก็วันนี้ กะจะมานะครับ เที่ยวอุทยานซะหน่อยนะครับ วันนี้ผมกะจะมา น้ำตกอ้ายเขียวนะครับ ก็อยู่ในเขตอุทยานนะของเขาหลวงเนี่ยแหละ ก็แต่ทีเนี้ยตอนช่วงเช้าเนี่ยครับวันนี้เขายังไม่ให้ขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนัก นะครับ ก็เลย เขาเลยปิดนะครับ ก็คือจะเปิดต่อเมื่อที่แบบ คือวันเปิดปิดไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้ผมบอกเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าวันไหนที่ฝนตกเนี่ยเขาจะไม่เปิดให้ขึ้นเลย เพราะว่ามันอันตรายนะครับ เราอย่าคิดว่าแบบมันเที่ยวได้หรืออะไรมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางเดินของน้ำตกอ้ายเขียวเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างข้างๆน้ำตกเลย คือเดินเลียบน้ำตกไป คือถ้าน้ำหลากมาคือตรงทางเดินนะครับ ก็คือโดนไปด้วยนะ นั้นเขาก็เลยไม่เปิดให้เข้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะมา พาดูบรรยากาศข้างๆก่อนละกัน เพราะว่าตรงนี้ก็คือไม่ถึง100 เมตรก็คือเป็นอุทยานน้ำตกอ้ายเขียวนะครับ แต่ว่าข้างๆเนี้ยก็คือจะมีที่ที่แบบลงไปดูบรรยากาศของน้ำตกได้อยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปต่ออีกที่หนึ่งสวยๆแล้วกันวันนี้ไหนๆออกมาแล้วก็เอาซะหน่อยนะไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นอุทยานนะครับ ก็สามารถ ลงไปดูได้นะครับ บริเวณนี้แต่ว่า ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าข้างบนไม่ให้เข้าเนี่ย ข้างล่างนี่ก็ไม่ควรเล่นน้ำนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเช่นเดียวกันนะ นี่นะครับผมก็เราอ่ะจะดูรู้ได้เลยนะครับ ว่าน้ำอ่ะ เมื่อคืนฝนตกนะครับ เพราะว่าเนี่ยลองดูนะครับ ปกติน้ำตรงเนี้ย สีมันจะใสเลยนะครับ คือเห็นพื้นข้างล่างแต่ว่าเนี่ย ถ้ายังเป็นสีน้ำตาลนิดๆอย่างเงี้ยแสดงว่า น้ำข้างบนก็คือยังไหลลงมานะครับ ยังพาดินลงมาต่อเนื่องนะ ก็คือถ้าเป็นสภาพน้ำนี้ก็ยังไม่ควรเล่นนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่น้ำมันจะลงมาอีกนะครับ เพราะถ้าเราดูเนี่ยมันจะดูแรงแล้วก็สียังขุ่นอยู่นะครับฉะนั้นไม่ควรลงไปเล่นนะ
สำหรับใครที่มีเรื่องเครียดๆในชีวิตนะครับ ลองใช้วิธีการแบบผมดูนะครับ คือการได้มานั่งอยู่ในธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำตก สูดอากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยนะครับ ผมว่ามันช่วยได้นะ ยังไงไปลองใช้ดูแล้วกัน
เนี่ยครับบริเวณนี้นะถ้าเราดูเนี่ยเราเห็นน้ำขังก็คืออาจจะเป็นเพราะฝนตกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นด้วยน้ำหลากก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ถ้าน้ำหลากทีก็คือท่วมโขดหินบริเวณนี้แน่นอนนะครับ น้ำขึ้นมาถึงบริเวณนี้แน่นอนก็อันตรายนะครับ น้ำหลากนครศรีนี่ผมบอกเลยว่าโหดร้ายมาก <laughs> สะพานพังอ่ะ ผมก็ช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะไปไหนไกลมากไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องดูแลแม่นะครับเพราะว่าแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับก็อีกสักน่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะไรเงี้ยผมถึงจะแบบ ไปไหนไกลๆได้เพราะช่วงนี้ก็ผมจะต้องเข้ามาดูแลแม่นะครับพาแม่ไปหาหมอไปล้างแผลอะไรเงี้ยนะครับจากเราที่แบบเป็นคนที่แบบไปไหนมาไหนตลอดเวลานะพอมันไม่ได้ไปมันก็จะแบบ รู้สึกเบื่อนะครับวันนี้มันถึงจุดที่ผมจะต้องออกมาผ่อนคลายบ้างแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายผมก็ต้องกลับ ไปหาแม่นะครับพาแม่ไปหาหมออีกก็เลยเนี่ยแหละผมมีเวลาช่วงเช้านะครับที่จะได้ตื่นเช้าแล้วก็ออกมาเที่ยวนะครับชมบรรยากาศธรรมชาติ เพื่อที่แบบว่าฮีลใจนะครับ เสริมพลังให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้กลับไปดูแลแม่ต่อได้นะในช่วงนี้ นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปผมบอกเลยทริปมันมาอีกเพียบ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู อีกที่หนึ่งนะครับที่ผมชอบไปมากแล้วก็ที่นี่ไม่ใช่อุทยานนะครับเป็นสถานที่ที่ ทุกคนเขาลืมกันไปแล้วแหละ นะครับเป็นน้ำตกที่แบบสวยมากๆ ที่ผมว้ามาอีกที่แล้วนะก็คือที่นี่เป็นที่ลับนะครับซึ่งมันถูกปิดร้างว่างก็ได้เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเคยเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนามากมายนะครับแต่ว่า ก็เหมือนที่บอกแหละบ้านเราเขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องธรรมชาติสักเท่าไหร่นะ ก็พูดไปก็เท่านั้นแหละ ถ้า ยังไงก็จะพูดไปทุกครั้งเนี่ยให้มันถึงหูบ้างนะช่วยกันแบบ ช่วยสนับสนุนธรรมชาติบ้างนะครับผมว่ามันสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในการที่เวลาคนมาท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเขาจะได้เที่ยวธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ ชุมชนบริเวณนั้นนะเขาก็จะได้มีรายได้มีอาชีพเพิ่มเติมนะครับมันก็น่าเสียดายจากแหล่งท่องเที่ยว ดีๆครับกลายเป็นสถานที่ร้างแต่ผมพาไปดูกันว่าเจ๋งแค่ไหน จุดนี้เราสามารถเดี๋ยวปีนขึ้นไปด้านบนได้นะครับเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปด้านบนกันนี่ไงล่ะ พามาลึกลับไหม โอ้ผีเสื้อเต็มเลยนะครับให้ดูผีเสื้อ นี่แสดงว่าด้านบนนี่น้ำหลากเยอะเลยนะครับน้ำลงมาเป็นสีนี้เลยนะครับเป็นน้ำตาลอยู่เลยนะ แสดงว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักแน่นอน เพราะว่าปกติตรงนี้จะใสแจ๋วเลย ปีนกันดีกว่า เราซนอยู่แล้ว ฮึบชะ ปีนขึ้นไปนะครับทุกคน โอ้ อันตรายนะนี่อ่ะ ค่อยๆปีนนะครับ ก่อนนะ ถือกล้องด้วยลำบาก ฮึบ จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อ ปีนขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ต้องใช้สองมือปีนนะครับ โอ้ลื่นด้วยนะอันตรายเหมือนกันเนี่ยร่วงไปนี่ก็เจ็บตัวอยู่นะ ผมให้ดูบรรยากาศครับ ทางเดินนะเขียวปัด ลื่นแน่นอน โอ้ยลื่นลงไปนี่งามไส้เลย ด้านบนนะครับโอ้ โหดูโอ้ยแมงมุมตัวเขาใหญ่ มีเพื่อนเห็นไหมไม่รู้นะ รังแมงมุมอ่ะ เนี่ย เบลเลอร์เลยของจริงอ่ะเนี้ย โอ้ยังดิบเลย ไป ครับโอ้ หน้าผา ธรรมชาติสมบูรณ์สุดๆครับผมบอกเลยตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ น้ำตกแห่งนี้นะครับบริเวณนี้ เคยมีเรื่องแต่ก่อนนะครับก็คือมีช่วงหนึ่งที่เขานำนักศึกษานะครับมาทัศนศึกษากันบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ต้องยกเลิกโปรแกรมไปนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าระหว่างที่เขากำลังพานักศึกษามาทัศนศึกษานะครับก็คือ เจอกับเสือนะครับลงมากินน้ำนะครับบริเวณน้ำตกตรงนี้นั่นเองเพราะว่าบริเวณน้ำตกแห่งนี้ก็คือเป็นจุดที่สามารถเดินขึ้นไปสู่เขาหลวงได้นะครับก็ไม่แปลกที่ว่าเสือมันจะเดินลงมากินน้ำนะ โอเคไปเราเดินขึ้นไปข้างบนกันต่อดีกว่านิดนึง ปีนขึ้นมายังมีลื่นมากครับ พอเราผ่านความลำบากแล้วก็จะเจอกับความสวยงามนั่นเอง โอ้ เยี่ยมไปเลย ผมว่านะครับมุมเนี้ย ไม่ค่อยจะมีใครได้เห็นแน่นอนครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีใครปีนขึ้นมานะ ส่วนมากผมว่าแทบจะไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับมุมนี้นะโหดูดิโคตรสวย ก็คือคุ้มค่ากับการปีนขึ้นมานะครับ ก็สวยงามมากๆ บรรยากาศแบบนี้อยู่ได้ทั้งวันเอาจริงๆ คือน้ำตกแห่งนี้ครับ มันก็ไม่ได้แบบเป็นมีชื่อเสียงหรือว่าอะไรที่ใครจะมานะครับ แต่ว่าส่วนมากอะเวลาเพื่อนผมหรือคนสนิทผมมาเนี่ย ผมจะพามาที่นี่ตลอดนะครับ เพราะว่า ผมว่ามันค่อนข้างเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายกับใคร แล้วก็บรรยากาศดีมากๆครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน มันก็ยังจะเป็นธรรมชาติแบบค่อนข้าง 100% น่ะ นั่นแหละ เจ๋งเลย เดี๋ยวผมพาไปดูจุดสวยๆอีก เดี๋ยวปีนกลับลงไปก่อน <laughs> พอจริงๆมันขึ้นได้ไปอีกนะครับ เรื่อยๆเลย แต่ก็เอาประมาณเท่านี้พอนะ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างบ้างไป ฝนตั้งเค้าอีกแล้วครับ มืดมาเลย แย่แล้ว ตกแล้วด้วย ไม่ให้ตั้งเค้าตกแล้วด้วย ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะ ยังไม่ได้พาไปดูจุดสวยๆพีคๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้า ฝนตกหนักนี่ไม่น่าจะได้ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าผานะครับ ซึ่งก็จะ ลงไปสู่น้ำตกใหญ่ด้านล่างนะ สวยงามมาก เดี๋ยวผมพาเดินไปดูมุมนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าฝั่งนู้นลงไปได้ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปนะ สวยจัด ใครมาต้องระวังเลย ผมบอกเลยว่ามันลื่นมากๆนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากนะ แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแน่ๆเลย แล้วนี่ก็ลงเม็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า เผื่อเราจะลงไปดูด้านล่างนั้นได้นะ ไป ลุยน้ำข้ามไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้ากันน้ำมาด้วย แต่ไม่เป็นไร ลุยไปทั้งแบบนี้แหละ เนี่ยครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินข้ามฝั่งนะ ฝนตกแล้ว รีบเดินรีบไปดีกว่า ไม่งั้นข้ามกลับมาไม่ได้ แจ๊ะ เรียบร้อย เย็นเฉียบ ไปครับ เดินบุกป่าแป๊บนึง ฝนลงเม็ดแล้วด้วย ถ้าตกหนักนี่เราจะข้ามกลับไปไม่ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าหลากมาทีโคลนมันมาด้วยไง ตรงทางเดินเมื่อกี้คือเราเห็นอย่างนั้นแต่น้ำมันแรงมากนะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่แบบ คือถ้ายืนแบบหลักไม่ดีก็คือไหลตามน้ำอ่ะ ถึงเราจะเห็นว่าเอ้ยมันเป็นแค่ทางเดินผ่านน้ำไหลลงมาแต่ แรงมากครับ อย่าประมาทเลยเชียว เดี๋ยวผมจะเดินลงไปน้ำตกข้างล่างถ่ายเสร็จแล้วก็น่าจะต้องรีบกลับแล้วครับเพราะว่าฝนตก ตอนนี้ลื่นมากเลยนะแถวนี้ เสียวล้มเหลือเกิน ขนาดรองเท้าเดินป่าก็เอาไม่อยู่นะผมบอกเลยพวกหินน้ำตกอะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดแล้ว ไม่มีอะไรเอาเขาอยู่จริงๆ เราก็มาถึงแล้วแต่ว่าฝนตกแล้วด้วย โอ้ สวยงามมากๆแต่เราไปรีบเก็บบรรยากาศแล้วรีบกลับดีกว่า อย่างนั้นเรียบร้อยแน่ แดดออกนะครับรอด เนี่ยครับเมื่อกี้ลงเม็ดมาแล้วก็ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนะครับก็แสดงว่าเรายังรอดอยู่ ตอนแรกคิดว่าต้องรีบแบบว่าฝนตกหนักต้องรีบลงนะครับนี่มันลงเม็ดแล้วก็ยังพอมีแดดอยู่บ้าง เลยได้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะ สวยงาม ปกติตรงนี้น้ำจะใสแจ๋วเลยนะครับแต่วันนี้ดูโอ้ยน้ำแรงมาก ไป ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเราไปปีนหน้าผากันต่อ เราปีนหน้าผาหินตรงนี้กันนะครับ ไป อยู่กับผมต้องลุย <laughs> เราคนเดียวอยู่แล้วโซโล่คนเดียวอยู่แล้วครับนี่แหละผมชอบไปคนเดียวหลายๆที่อย่างนี้แหละสนุกดีนะ ต้องเลาะ หน้าผาหินไปนะครับ โอ้ อันตรายนิดๆแต่ว่าสวยแน่นอน ครับผมก็บริเวณนี้ผมน่าจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเวลาน่าจะยังเหลือนะครับก่อนที่ผมต้องพาแม่ไปหาหมอนะก็ เดี๋ยวเราไปต่อที่ดีกว่าถ้าทันนะไป ถ้าได้ที่นี่มันเลยเจอกัน สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็มาที่สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่ใกล้บ้าน ใกล้บ้านในสวนผมเลยอะแต่ผมไม่เคยมาเลยนะว่า เคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยมานี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ชื่อของที่นี่คือวัดเขาปูนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเดินทางไหนเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่าวัดมีอยู่แค่นี้แล้วก็บันไดทางขึ้นน่าจะมีตรงนี้นะครับ ก็น่าจะขึ้นบริเวณนี้แหละที่ขึ้นไปบน จะมีเจดีย์อยู่ด้านบนนะครับ ไปขึ้นไปดูกัน โอ้โหทางเดินนี่เขียวเลยนะ <laughs> อ๋อทางเดินมันทำไมถึงมีสองแบบสองระดับนะ อันนี้ใครรู้บอกผมด้วยนะ เห็นไหมมันจะแบบ มันจะคนละอันกันอันนึงสั้นๆ อันนึงยาวๆ หรือว่ามันยังไง มันถล่มมันแตกหรือว่ายังไงไม่รู้ <laughs> ครับเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอ้ขึ้นมานิดเดียวก็เย็นแล้วนะ โอ้ อากาศดีไว้ข้างบน เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูดีกว่าว่าทำไมถึงชื่อว่าวัดเขาปูนนะ ไม่สูงเลยครับนิดเดียวถ้าเทียบกับวัดเขาขุนพนมคืออันนั้นน่าจะสูงกว่าเยอะนะ นี่ครับ <laughs> เดินก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปแยกขวาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลงกลับมาไปแยกซ้ายอีกทีเผื่อไม่เหมือนกัน ถ้าผมว่าน่าจะเดินวนกันได้นะ อ๋อครับถึงเจดีย์แล้ว นี่ครับ ด้านบนจะมีเจดีย์อยู่นะเห็นไหมแดงๆนี่ นี่ครับบรรยากาศด้านบนนะ ผมจะไปสืบมานะว่าประวัติความเป็นมานี่มีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามีทั้งเจดีย์พุทธรูปและด้านบนนั้นน่าจะมีเป็นศาลของ เจ้าแม่หรือใครสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ ด้านบนผมเห็นเหมือนชุดแดงๆอยู่นะเป็นชุดน่าจะเป็นชุดที่บูชาถวายนะครับ โอ้กิ้งกือน้อย ถุง อ๋อ เป็นเจ้าแม่ผมหอมนะครับโอ้ ไม่ทราบประวัติความเป็นมาผมต้องไปศึกษาก่อนนะครับก็ น่าจะเป็นสิ่งที่เขาบูชาชาวบ้านบริเวณนี้บูชานับถือกันนะครับ ก็มีทางเดินไปนะ ผมไม่รู้ว่ามันเดินวนไปไหนนะ หรือว่า เดินไปอีกฝั่งได้หรือเปล่า แต่ลองเดินดูอ่ะ มาแล้วผมก็เดินดูให้หมดนะครับ <laughs> แต่น่าจะวนได้นะ โอ้ ขลังมากๆเลยแถวนี้ <laughs> ผมว่าผมจะต้องขึ้นไปอีกด้านหนึ่งก่อน เพราะไม่งั้นอันนี้น่าจะเป็นทางลงแล้ว ย้อนกลับครับ ต้องย้อนกลับไปฝั่งเจดีย์ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปฝั่งเจดีย์แล้วนะ ฮึบ มาถึงเราจะเจอกับพระพุทธรูปก่อนเลยนะครับ หนึ่งองค์ ยืนอยู่นะครับ โอ้เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิม มีถ้ำโอ้ มีเสือนอนอยู่หน้าถ้ำนะครับ โอ้เข้าไปได้ด้วย ไม่รู้เข้าไปได้ลึกไหมนะ ลองดูดีกว่า โอ้ค้างคาวเพียบ โอ้โหดีครับค้างคาวเพียบ ค้างคาวเพียบ ก่อนนะครับ ผมไม่เท่าไฟสองหัวมานะ นี่ครับ มีน้ำไหลลงมาจากหินด้วยนะ ด้านล่างนี่น่าจะ เป็นถ้ำลงไปนะครับ นี่ด้านล่างนี่น่าจะเป็นถ้ำลงไป น่าต้องใช้ไฟฉายส่องนะครับ ด้านนู้นก็เหมือนกันนะ เท่าที่ดูฝั่งนี้น่าจะตันแล้วนะครับ แล้วก็มีรูลงเล็กๆรูเดียว อาจจะลงได้แหละ แต่เราไม่ได้มีไฟอะไรมานะ เรามาถึงด้านบนแล้วนะครับ อ๋อ จริงๆก็ขึ้นจากทางฝั่งนู้นก็ได้นะครับ เขียนว่าประตูอะไรวะ ประตูชัยมงคล พระธาตุชัยมณีศรีคโลก เจดีย์ใหญ่จริงๆ เนี่ยครับผม โอ้โห คือกล้องแบบไอ้นี่ไม่หมดอะ นะครับ โห ใหญ่จัด โอ้ ดูครับ ใหญ่แบบ กลมๆเบ้อเร่อเลยอ่ะ โห บรรยากาศก็คือมี ไม่แน่ใจพระรามหรือใครนะครับนะถือเขาเรียกอะไรอะ สามง่ามอะ แล้วก็มียักษ์ด้วยนะครับ นี่ แต่ใหญ่มากๆเลยอะ อ๋อ ด้านในก็มีพระให้สักการะนะครับ โอเค เราเก็บภาพด้านนอกครับแป๊บหนึ่ง อู้ ใหญ่จัด นี่ครับวิวด้านบนนะ ว้าว สวยงามเหมือนกันนะครับ เห็นภูเขา โคตรสูงอะ ดูเสียบเมฆเลยอะ 1,800 อะ คิดดูว่าต้องใช้เวลากี่วัน ถึงจะเดินแบบว่า ครบบนภูเขา เขาหลวงเนี่ย ผมบอกเลยมันจะเดินกี่วันกันครบว่า คือถ้าแบบเราไล่จากแบบ ปลายสุดมาแบบท้ายอะ สมมติว่าเป็นแนวนอนนะ เดินข้ามมาจาก ปลายด้านหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งนี่ผมว่าไม่รู้แม่งกี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนนะเนี่ย คือมันใหญ่มากๆครับ ต้องมาเห็นด้วยตัวเองนะ ผมบอกเลยว่า เสียบเมฆอะ โอ้โห แล้วแบบมันเป็นป่าแบบป่าจริงๆเลยอะ นี่ครับ ก็มีนะครับ จุด ไหว้สักการะนะครับ อ๋อ จะมี นี่ครับ ก็เป็นร่างของพระท่านนะครับ ที่อยู่ในโลงนะครับ ก็คือนะครับ พระครูสมุแก้วนะครับผม ท่านก็น่าจะไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ แล้วก็อยู่ในโลงนะครับ โอเคครับ เป็นที่สักการะของ ชาวพรหมคีรีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาภรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองนะครับ ครับ ศิษย์สวนกุหลาบทุกคนนะครับ ต้องสักการะอย่างแน่นอนนะครับ มีแต่ภูเขา ภูเขา แล้วก็ภูเขา แล้วก็เมฆนะครับ ดูดิ โอ้โห เมฆนู้นมีภูเขาเสียบอยู่นะครับ หลังเมฆนั่นนะ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองดีๆเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเมฆใช่ไหมครับ แต่เลยเมฆขึ้นไปยังเป็นภูเขาสูงขึ้นไปอีกนะ แค่เมฆมันบังอ่ะ โคตรสูง โอ้ ดีครับผม มืดตื้อเลย ก็ อ๋อ น่าจะไม่มีไฟนะครับ หรือมีแต่จะไม่เห็นนะ ผมขอสักการะตรงนี้แล้วกันนะ ก็นี่ครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวแบบ สมชื่อนครสองธรรมนะครับผมก็คือธรรมชาติแล้วก็ธรรมะนะครับ เห็นไหมวันนี้เราครบเลย 2 อย่างในวันเดียว แต่ก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะผมเห็นรู้สึกว่าเขาจะปรับเป็น3ธรรมแล้วนะ นคร3ธรรม แต่ธรรมหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าอะไร ผมอ่านมาแล้วแหละ แต่ผมลืม <laughs> ก็แต่คือสำหรับผมวันนี้ เอา2ธรรมให้รอดก่อน เพราะตอนนี้นครเนี่ยบอกเลยว่าธรรมเดียว ธรรมะอย่างเดียวเลย ธรรมชาติไม่เอากันเลย พวกเราก็พยายามนะครับช่วยกันกระตุ้นให้ผู้ที่ดูแลจังหวัดเรานะครับเขาได้มีหน้าที่มาดูแลแล้วก็ช่วยพัฒนาชุมชนนะครับทำให้มันมีเศรษฐกิจชุมชนสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ ตรงไหนมีสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนบริเวณนั้นก็จะดีขึ้นนะครับ นั่นแหละผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะในการจะแก้ไขปัญหาเรื่องรายได้หรืออะไรต่างๆนะครับ จากที่ผมดูครับเวลาเราจัดงานอะไรบริเวณไหนนะ เศรษฐกิจชุมชนบริเวณนั้นก็จะดีขึ้นนะครับก็มันจะเหมือนมีการกระจายรายได้เต็มไปหมดเลย ของนครนี่ก็มีให้เห็นอยู่นะครับเวลาจัดงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยไม่นับพวกงานอีเวนต์ตลาดนัดอะไรนะอันนั้นคือมันแบบจัดบ่อยเกินจนแบบ มันไม่ได้กระจายรายได้หรือแบบไม่ได้เอารายได้จากที่อื่นเข้ามา บ้านเราตอนนี้คือจัดงานสำหรับผมคือแบบจัดแล้วก็ เอาเงินจากคนในพื้นที่อ่ะก็คือเวลาจัดอะไรก็คนในพื้นที่ไปกันเองมันไม่ใช่นะนอกจากงานที่แบบ ที่กลุ่มดีๆจัดเหมือนลิกอสปิริตจัดนะครับก็คือชาวต่างชาติเข้ามานะชาวต่างชาติจากต่างประเทศบินกันมา700กว่าคนอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะคือบริเวณนั้นคือกระตุ้นเศรษฐกิจเลยที่พัก ของกินอะไรเงี้ยครับคือโอ้โห ขายดิบขายดีนั่นแหละจนเขาอยากให้จัดทุกเดือนเลยว่างั้นแหละ <laughs> นะครับก็ ช่วยๆกัน แล้วก็ผมไปดูมาจังหวัดเลยนะครับจัด เป็น festival ของเขานะครับก็คือแบบเป็นงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยโอ้โหรายได้บริเวณนั้นที่กระจายไปนะคนไปดูกว่า 10,000 คนนะและรายได้ที่กระจายบริเวณนั้นน่ะประมาณเกือบ30 ล้านบาทนะครับที่เขาทำโพลออกมานะ น่ะผมว่ามันดีเพราะว่า มันเป็นการส่งเสริมให้คนน่ะเขาเข้ามาเที่ยวครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่เงินกับคนที่อยู่ในเขตพื้นที่นั้นหรือจังหวัดตัวเองอ่ะจัดให้จังหวัดตัวเองมาเพื่อ นั่นแหละส่วนมากนครจะเป็นแบบนั้นนะจัดงานแล้วก็มีแต่คนนครมานะครับมาเดินมาซื้อของกันซึ่งมันไม่ใช่อ่ะเราควรจะเอาคนจากต่างจังหวัดต่างประเทศเข้ามาบ้านเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้มีรายได้จากข้างนอกเข้ามาไม่ใช่เอาของคนในจังหวัดอย่างเดียวนะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆใครที่ดูแล้วแบบพอจะมีอำนาจหรือคุยกับใครได้ก็ลองไปคุยดู แล้วก็ใครอยากทำอะไรขาดเหลือยังไงก็มาติดต่อที่ผมแล้วกันโอเคแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับทรงโจรสนคร วันนี้พาแม่ไปหาหมอก่อนแล้วเจอกันบ๊ายบาย